ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ที่ที่เราไม่เพียงแค่ตามรอยเท้าของนักล่า แต่ยังตามเสียงสะท้อนอันดุเดือดของธรรมชาติป่าเถื่อน วันนี้มาเปิดประตูสู่โลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง สถานที่ที่สิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่ง เคยหลบซ่อนอยู่ในป่าลึกกลายเป็นภัยคุกคามที่ไม่คาดคิดท่ามกลางชีวิตมนุษย์ หมูป่าผู้รุกราน เราจะตามรอยต้นกำเนิดติดตาม การเดินทางที่แพร่กระจาย และเปิดโปงผลกระทบที่สิ่งมีชีวิตนี้ทิ้งไว้ ไม่เพียงแค่รอยเท้าบนโคลนแต่ยังเป็นรอยแผลที่ฝังลึก ในชีวิตเกษตรกรรมระบบนิเวศ และจิตใจของผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับมัน ตอนที่ 1 เมื่อมนุษย์เผลอเปิดประตูให้ผู้รุกราน ต้นกำเนิดและการแพร่กระจายของสัตว์ร้ายที่ไม่ได้รับเชิญ ไม่มีใครคาดคิดว่าการกระทำเล็กๆ ในอดีตอันไกลโพ้นจะก่อให้เกิดผลกระทบที่ยาวนานนับศตวรรษหมูป่าสิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบนิเวศป่าเถื่อนในยุโรปเอเชีย และแอฟริกาเหนือ ปัจจุบันปรากฏอยู่ทุกหนแห่งราวกับธรรมชาติไม่เคยกำหนดขอบเขต ให้กับการมีอยู่ของมัน ในตอนแรกพวกมันอาศัยอยู่อย่างเงียบเชียบในป่าเย็นเยือกและภูเขาสูงชันที่ซึ่งวงจรชีวิต ยังไม่ถูกมนุษย์แตะต้องแต่แล้วก้าวย่างของอารยธรรมนำพาเรือใบข้ามมหาสมุทรและหมูป่าในความเงียบได้ก้าวขึ้นเรือไม่มีใครเชิญแต่ก็ไม่มีใครห้าม ในปีคศ 1539 เฮอร์นันโด เดโซโตนักสำรวจชาวสเปนก้าวเท้าสู่ฟลอริดา พร้อมนำสิ่งของมากมาย อาวุธทหารความฝันในการครอบครอง และหมูมีชีวิตสำหรับเขามันเป็นเพียงเนื้อเดินได้สำหรับวันที่ยาวนานในป่าเปลี่ยว แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าขณะนั้นประตูชีวภาพถูกแง้ม และไม่อาจปิดลงได้อีก หมู่บ้านที่หลบหนีไปผสมผสานกับธรรมชาติ เริ่มต้นการเดินทางวิวัฒนาการอันแปลกประหลาดพวกมันไม่เพียงแค่รอดชีวิต แต่ยังขยายพันธุ์ไม่มีข้อควบคุมพวกมันสร้างอาณาเขตของตัวเองในป่าเถื่อนการผสมพันธุ์กับหมูป่าพื้นเมือง หรือสร้างรุ่นใหม่ทำให้พวกมันกลายเป็นสายพันธุ์ลูกผสมที่อันตรายตัวใหญ่ขึ้นฉลาดขึ้นดุร้ายขึ้นนั่นคือจุดกำเนิดของหมูป่าเถื่อน ผลผลิตผสมผสานระหว่างเกษตรกรรมและธรรมชาติที่กบฏ เรื่องราวนี้เกิดซ้ำในออสเตรเลียที่ซึ่งหมูถูกนำมาเพื่อให้บริการในเรือนจำและเกษตรกรผู้บุกเบิกแต่เมื่อความต้องการลดลงพวกมันถูกปล่อยสู่ป่าและเขียนระเบียบนิเวศที่เปราะบางใหม่ จากนั้นหมูป่าไม่เพียงแค่ดำรงอยู่พวกมันขยายตัวราวกับคราบน้ำมันพวกมันแทรกซึมผ่านป่าลึกหนองน้ำทุ่งนาและแม้แต่ชานเมืองพวกมันว่ายข้ามแม่น้ำปีนเนินหินเกิดลูกท่ามกลางน้ำแข็งทางเหนือและอาบแดดในแดนใต้ที่แห้งแล้งไม่มีที่ใดปลอดภัยเมื่อรอยเท้าของมันถูกจารึกบนพื้นดิน หมูป่าสิ่งมีชีวิตที่เคยถูกเลี้ยงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกบฏทางชีวภาพเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงผลกระทบยาวนานเมื่อมนุษย์แตะต้องสมดุลของธรรมชาติโดยไม่คาดการณ์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ตอนที่ 2 เมื่อแผนที่โลกแบกรับบาดแผลลึก ดินแดนที่กำลังทุกข์ทนภายใต้อุ้งเท้าของผู้รุกรานเงียบ โลกวันนี้ไม่ได้เผชิญแค่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโรคระบาด หรือวิกฤตทรัพยากร แต่ยังเผชิญกับการรุกรานที่เงียบเชียบดื้อรั้น และยิ่งทวีความกล้าหมูป่าสัตว์ที่ดูเหมือนไร้พิษภัย ด้วยขนสีเทาและสายตาเจ้าเล่ห์กลายเป็นผู้ก่อความโกลาหลในระดับโลก มันไม่ใช่เรื่องของป่าเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแต่กลายเป็นจุดแดงบนแผนที่นิเวศ เป็นรายการค่าใช้จ่ายในงบประมาณการป้องกันทางชีวภาพของหลายชาติ ในสหรัฐอเมริการอยเท้าของหมูป่าปรากรายในกว่า 35 รัฐ และทุกปีรอยเท้าเหล่านั้นรุกคืบไปทางเหนืออีก 5-8 ไมล์ราวกับความหนาวเย็นของฤดูหนาว ไม่อาจหยุดยั้งการรุกของมันในเท็กซัส ดินแดนอันกว้างใหญ่ และป่าเถื่อน หมูป่ากว่า 2.6 ล้านตัวกำลังไถนาไม่เพียงแค่ทุ่งนาแต่ยังรวมถึงชีวิตของมนุษย์ทุกคืนเมื่อหมอกละงอพวกมันเริ่มต้นการทำลาย ขุดรากข้าวโพดหักราก ต้นผลไม้ทิ้งไว้ข้างหลังคือทุ่งร้าง และสายตาสิ้นหวังของเกษตรกร ที่น่ากลัวกว่านั้นคือพวกมันไม่กลัวมนุษย์อีกต่อไปพวกมันบุกเข้าชานเมืองล้มถังขยะขู่สัตว์เลี้ยงในสวนหลังบ้าน และแม้แต่ไล่ตามนักวิ่ง ราวกับเตือนว่าพรมแดนระหว่างป่าและเมืองกำลังเลือนหาย ในออสเตรเลียสวรรค์ของความหลากหลายทางชีวภาพหมูป่าคือฝันร้าย ที่ไม่มีวันจบพวกมันอยู่ในทุกและดินแดนแต่รุนแรงที่สุด ในควีนแลนด์และนอร์เทิร์นเทอร์ที่ดิน อุดมสมบูรณ์แต่ขาดการควบคุมทางชีวภาพที่นี่พวกมันทำลายพืชผลกินไข่เต่าทะเลทำลายรังนกหายากและไถดินจนหน้าดิน ถูกชะล้างทิ้งรอยแผลที่ไม่อาจสมานบนร่างกายของโลก ยุโรปที่หมูป่าเคยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ก็ไม่รอดพ้นจากพายุนี้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้ฤดูหนาวรุนแรงน้อยลงฤดูผสมพันธุ์ยาวนานขึ้น และประชากรชนบทลดลง ทั้งหมดนี้สร้างเงื่อนไขให้หมูป่าขยายพันธุ์และยึดครองดินแดน ในเยอรมนีฝรั่งเศส โปแลนด์พวกมันพุ่งเข้าสู่ถนนหลวงยามค่ำคืน ก่ออุบัติเหตุแพร่โรคคอหิวาตหมูแอฟริกา และทำให้ฟาร์มต้องยกระดับการเตือนภัย ชีวภาพสูงสุด รัฐบาลยุโรปตะวันออกต้องใช้เงินหลายล้านยูโรต่อปีเพื่อยับยั้งสงครามที่ไม่มีวันจบ และยังมีสถานที่เล็กๆ แต่เจ็บปวดยิ่งกว่า เช่นฮาวาย หรือหมู่เกาะกาลาปากอสสวรรค์แห่งวิวัฒนาการที่ทุกสิ่งมีชีวิต เป็นผลึกของการแยกตัวนับล้านปีกำลังถูกเหยียบย่ำโดยอุ้งเท้าต่างถิ่น ที่นี่แค่ฝูงงอหมู ไม่กี่ตัวก็เพียงพอที่จะกินไข่เต่าทะเลหายากบดขยี้ต้นกล้าที่ไม่เหมือนใครและผลักดันทั้งสายพันธุ์สู่ขอบเหวของการสูญพันธุ์ หากคุณมองแผนที่โลกคุณจะเห็นพรมแดนที่มนุษย์แบ่งแยกด้วยกฎหมาย และภาษาแต่หมูป่าไม่ต้องการวีซ่า ไม่รู้จักขอบเขตสำหรับพวกมัน โลกแบ่งออกเป็นสองประเภทเท่านั้น ดินแดนที่ยึดครองแล้ว และดินแดนที่รอการยึดครอง ตอนที่ 3 ไม่ใช่แค่ปัญหานิเวศ เมื่อสิ่งมีชีวิตหนึ่งตัวสามารถสั่นคลอนสิ่งที่เราเคยคิดว่ามั่นคง ไม่มีเขี้ยวเล็บคมเหมือนเสือ ไม่มีพิษร้ายเหมือนงู และไม่คำรามข่มขู่เหมือนสิงโต หมูป่าผู้รุกรานเคลื่อนผ่านโลก ด้วยความเงียบแต่ความเงียบนั้นทำให้มันยิ่งอันตราย ทุกๆรอยเท้าที่ทิ้งไว้บนพื้นดิน ไม่ใช่แค่รอยบุ๋มในทุ่งแต่เป็นรอยร้าวในระบบนิเวศเศรษฐกิจการเกษตร และความปลอดภัยของชุมชนมนุษย์ ในธรรมชาติหมูป่าเป็นเครื่องไถที่ไม่มีคนขับพวกมันใช้จมูกขุดหน้าดิน เพื่อหาเหง้าพืชหัวผลไม้หนอนแต่ผลตอบแทนคือดินสูญเสียโครงสร้างตามธรรมชาติ เร่งการชะล้างทำให้จุลินทรีย์ตาย ซึ่งเป็นโซ่เล็กๆแต่ จำเป็นสำหรับชีวิต ห่วงโซ่อาหารถูกรบกวนต้นกล้าถูกกิน ก่อนจะเติบโตแมลงหายไปไข่ นกถูกขุดเหมือนก้อนกรวดแม้แต่ซากสัตว์ที่ควรคืนสู่ดิน ก็ถูกหมูป่ากินเกลี้ยง ไม่มีสัญญาณของความสมดุล ในกาลาปากอสดินแดนที่จุดประกายความคิดอันยิ่งใหญ่ของดาร์วิน ฤดูผสมพันธุ์เดียวอาจถูกลบเลือนหากฝูงหมูบุกมากินไข่ ทำลายรังเหยียบย่ำอนาคตของเต่าทารกในออสเตรเลียนกมูนเบิร์ดที่เคยโบยบินอย่างอิสระบนทุ่งหญ้า ปัจจุบันเหลือเพียงเสียงร้องเดียวดายเมื่อรังถูกทำลาย และลูกนกไม่สามารถเติบโตในป่าทึบพืชสมุนไพรหายากถูกกินก่อนที่มนุษย์จะรู้ถึงประโยชน์ของมัน แต่ผลกระทบไม่ได้หยุดที่ชีววิทยามันแพร่สู่เศรษฐกิจ และเจ็บปวดราวกับโรคระบาดเงียบกว่า 2.5 พันล้านดอลลาร์ต่อปี นั่นคือราคาที่สหรัฐต้องจ่ายสำหรับพืชผลที่เสียหายระบบชลประทานที่ถูกทำลายรั้วที่พังทลาย และค่าใช้จ่ายมหาศาลสำหรับยาป้องกันโรคกับดักและแรงงานควบคุมเพียงคืนเดียวฝูงหมูสามารถเปลี่ยนความพยายามทั้งฤดูของเกษตรกรให้กลายเป็นดินเปล่า และถอนหายใจ และยังมีศัตรูอีกตัวที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แบคทีเรีย ไวรัส หมูป่าเป็นเรือบรรทุกชีวภาพ เคลื่อนที่พวกมันนำพาเชื้อโรคอันตราย ตั้งแต่เยื่อหุ้มสมองอักเสบเลปโตสไปโรซิส ไข้หวัดใหญ่ H1N1 ไปจนถึงบรูเซลโลซิส แพร่สู่มนุษย์ และปศุสัตว์โดยไม่ทิ้งร่องรอยชัดเจนเมื่อพวกมันเข้าใกล้ชุมชนความเสี่ยงของการระบาดเป็นเพียงเรื่องของเวลา บ่ายวันสงบอาจกลายเป็นหายนะเมื่อฝูงหมูปรากฏในสวนสาธารณะ ไล่ตามสุนัขโจมตีเจ้าของสัตว์เลี้ยงหรือทำให้รถยนต์เสียหลักจากถนนหลวงเมื่อต้องหลบฝูงหมูที่ข้ามมาในความมืดพวกมันไม่ใช่แค่ภัยอันตราย แต่เป็นความท้าทายต่อแนวคิดความปลอดภัยที่เราเคยเชื่อมั่น และสิ่งที่ทำให้สงครามนี้ยากที่สุดคือความฉลาดของคู่ต่อสู้ หมูป่าเรียนรู้เร็วจำนานพวกมันจำตำแหน่งกับดักจำเสียงแปลกปลอม และเปลี่ยนเส้นทางหลังจากการรอดครั้งเดียวทุกความพยายามควบคุมบังคับ ให้มนุษย์ต้องปรับตัวทำให้ระบบควบคุมชีวภาพกลายเป็นเกมหมากรุกที่ยาวนาน ซึ่งการเดินหมากผิดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้พวกมันกลับมามีอำนาจ ตอนที่ 4 เมื่อธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิตที่เรียนรู้จำนานและไม่ยอมจำนน โดยทั่วไปสายพันธุ์รุกรานต้องใช้เวลานานในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ และหลายสายพันธุ์ไม่เคยประสบความสำเร็จแต่หมูป่าเป็นข้อยกเว้นที่น่าสะพรึงกลัวพวกมันไม่เพียงปรับตัวแต่ก้าวข้ามพวกมันไม่เพียงรอดชีวิต แต่ขยายพันธุ์ราวกับน้ำท่วม หากวางมันบนกระดานหมากรุกชีวภาพอาจเรียกได้ว่าเป็นเบี้ยที่กลายเป็นราชินี ธรรมดาแต่ครองกระดานได้ ทำไมสัตว์กินพืชและสัตว์ไม่บินไม่ล่าไม่มีเขี้ยวเล็บร้ายแรง ถึงทำให้ระบบเทคโนโลยีทันสมัยของมนุษย์ต้องสั่นคลอน อย่างแรกคือการสืบพันธุ์ สิ่งที่ทำให้หมูป่าเป็นฝันร้ายที่มีวงจร หมูตัวเมียหนึ่งตัวสามารถให้กำเนิดลูก 4-12 ตัวต่อครอกและ 2-3 ครอกต่อปี หากสภาพดีนั่นหมายความว่าแค่คู่เดียว ใน1ปีสามารถก่อกำเนิด ชุมชน และอันตรายที่สุด เมื่อคุณกำจัดได้ 10 ตัวป่าจะให้กำเนิดเพิ่มอีก 20 ตัว ต่อมาคือความฉลาดอาวุธที่ไม่อาจวัดได้ หมูป่าเรียนรู้เร็วจำนานพวกมันจำเสียงแปลกปลอมจำกลิ่นมนุษย์ และเปลี่ยนเส้นทางการเคลื่อนที่เพื่อหลบกับดัก ในเท็กซัสบางฝูงหายไปจากพื้นที่วางกับดักในเวลาเพียง1สัปดาห์ ความฉลาดในฟาร์มของหมู่บ้านเมื่อผสมกับสัญชาตญาณป่าสร้างสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจมองข้าม พวกมันยังไม่เลือกที่อยู่อาศัย จากหนองน้ำสู่ภูเขาหินจากทะเลทรายร้อนระอุสู่ขอบป่าเย็นเยือกหมูป่าไม่ต้องการอะไรมาก เพื่อมีชีวิตพวกมันกินทุกอย่างรากพืชหัวผลไม้ไข่นกแมลงแม้แต่ขยะและซากศพดังนั้น ไม่มีฤดูใดทำให้มันหิว ไม่มีดินแดนใดรุนแรงเกินไป สุดท้ายมีปัจจัยที่น่าเศร้า ความล้มเหลวของเราเอง มนุษย์ประมาทตอบสนองช้าแต่ละพื้นที่จัดการต่างกัน โดยไม่มีแผนรวม และตราบใดที่กลุ่มเล็กๆรอดชีวิตฝูงจะฟื้นคืนในไม่กี่ฤดูความสำเร็จเล็กๆน้อยๆถูกกลบโดยคลื่นชีวภาพของคู่ต่อสู้ ตอนที่ 5 สงครามที่ยังไม่มีจุดจบ เมื่อเผชิญหน้ากับธรรมชาติชัยชนะไม่ได้อยู่ที่อาวุธแต่อยู่ที่วิสัยทัศน์ เมื่อตระหนักถึงภัยคุกคามหลายชาติได้ก้าวเข้าสู่สงครามที่ไม่มีแตรไม่มีกลองแต่สิ้นเปลืองและโหดร้าย ในเท็กซัสหมูป่าไม่ใช่แค่เป้าหมายควบคุมแต่กลายเป็นเป้าหมายล่าสัตว์กีฬาทัวล่าด้วยเฮลิคอปเตอร์ปืนกึ่งอัตโนมัติสุนัขล่าที่ฝึกมาพิเศษ เป็นวิธี ผสมผสานความบันเทิงและการรับมือทางชีวภาพที่หาได้ยากในโลกแต่ถึงอย่างนั้นผลลัพธ์ก็แค่ชั่วคราวหยุดมือเพียงชั่วขณะพวกมันจะฟื้นคืน เทคโนโลยีทันสมัยถูกนำมาใช้ โดรนถูกส่งไปติดตามฝูงหมู GPS ทำแผนที่การเคลื่อนที่กับดักอัจฉริยะส่งข้อมูลเรียลไทม์และงานวิจัยล่าสุดกำลังทดลองวัคซีนทำหมันทางออกที่เป็นมิตรและกระทบต่อสายพันธุ์อื่นน้อยลง แต่ทั้งหมดยังอยู่ในขั้นทดสอบ ด้านนโยบายหลายพื้นที่ห้ามเลี้ยงปล่อยค้าหรือขนส่งหมูป่าโดยสิ้นเชิงรัฐบาลสนับสนุนเกษตรกรสร้างรั้วเฉพาะฝึกเทคนิคปกป้องพืชผลที่ชายแดนสหรัฐ แคนาดาแคมเปญความร่วมมือระหว่างประเทศเริ่มขึ้นเพราะหมูป่าไม่รู้จักคำว่าชาติพวกมันรู้จักเพียงดินแดนว่างให้ยึดครอง แต่ทั้งหมดจะไร้ความหมายหากขาดสิ่งหนึ่ง ความสามัคคีของชุมชน เพียงคนหนึ่งปล่อยหมูสู่ธรรมชาติโดยคิดว่าไม่เป็นไร หรือกลุ่มลักลอบเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวกลยุทธ์ระดับชาติก็อาจล่มสลายการศึกษาการสื่อสารและการยกระดับจิตสำนึกชุมชนคือแนวหน้าที่สำคัญที่สุดที่ซึ่งสงครามนี้ถูกตัดสิน หมูป่าไม่คำรามไม่ข่มขู่ด้วยเสียง แต่ทุกๆรอยเท้าคือคำเตือน เตือนว่าชาติไม่เคยลืม ทุกการกระทำของมนุษย์มีปฏิกิริยาบางครั้งมาเร็วบางครั้งมาหลังนับศตวรรษแต่จะมาถึง และสงครามนี้ในท้ายที่สุดไม่ใช่แค่การควบคุมสายพันธุ์ แต่เป็นการพิสูจน์ว่ามนุษย์ยังคู่ควรเป็นผู้ดูแลโลกธรรมชาติหรือไม่ เพราะหากเราไม่สามารถจัดการกับสิ่งมีชีวิตที่กินทุกอย่างพูดไม่ได้ไม่มีเครื่องมือคำถามที่ใหญ่กว่าคือ ใครกันแน่ที่ครองโลกใบนี้